ครับต่อไปนี้ จะเป็นคำกรเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรมนุษย์ตอนที่ 18 ครับ ซึ่งก็เป็นคำกรที่ต่อจาก ตอนที่ 7 ที่ผ่านมานะครับ ดังต่อไปนี้นะครับสิ่งสำคัญบริหารทรัพยากรมนุษย์กับกลยุทธ์บริหารระดับสูง เป็นมือขวาคิดอ่านคล้ายชักจูงคอยปรับปรุงปัญหาอย่างซับซ้อน ทั้งเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของการงานและประสานหลากหลายบุคลากร มุ่งถึงความต้องการลูกค้าก่อนสู่สะท้อนปรับปรุงระดับโลก กลยุทธ์องค์การที่ได้ผลมุ่งเจาะจงคนเงินเทคโนโลยี ล้วนแต่เป็นทรัพยากรเกิดผลดีเป็นหน้าที่องค์กรคอยฟูมฟัก สมรรถนะคนเงินและเทคโน ไม่มัวโมโมเมาเที่ยวทึกทัก ข้อกำหนดกลยุทธ์มาตระหนักรอบรู้หลักวางแผนก่อนคิดทำหน้าที่ทรัพยากรมนุษย์เชิงกลยุทธ์มุ่งจับจุดความคิดทรัพยากร ศาสดาได้เปรียบเชิงแข่งขันอันถาวร บุคลากรต้องพัฒนาสมรรถนะ กับแก่นแกนเหมือนไม้ที่แก่งสุด ที่กว่ารุดแข่งขันตะบันดะ ต้องปรับตัวรวดเร็วเพื่อชัยชนะไม่ลดละหลงลืมสิ่งสำคัญ สิ่งจำเป็นเช่นว่าไม่ลืมนะว่าองค์กรจำเป็นต้องวางแผนอย่างยืดหยุ่นระยะยาวต้องมีแปลน ต้องทดแทนนวัตกรรมไม่ซ้ำรอย ล้วนจากคนทำงานในองค์การผู้บริหารใช้กลยุทธ์ไม่เลื่อนลอย พันธมิตรกับเป้าหมายมุ่งใช้สอยลูกน้องพลอยได้ปลื้มเพราะพัฒนา และอบรมเรียนรู้สู้ไม่ถอยไม่หลงลอยเพ้อเจ้อและเพ้อฝัน เพราะองค์กรมุ่งมั่นด้วยแบ่งปันด้วยสร้างสรรค์รางวัลเพื่อซื้อใจ เพื่อได้เปรียบเชิงแข่งขันในโลกล่าใช้เวลาเพิ่มคุณค่าเนี่ยน่าสดใสเป็นพันธะร่วมกันหวังก้าวไกลองค์กรได้บุคคลดีเป็นสีไทย ครับก็อันนี้เป็นกร ตอนที่ 18 ครับ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับทุกท่านครับ